สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่หนึ่งนะครับของการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับ คู่แข่งเดินทรง เหมือนจะเป็นห้าแต้มนะครับแต่ว่าโอ้ น่าจะเป็นออกเป็นสามตัวเรียงมากกว่าหรอก สามตัวเรียงเดินก่อนนะครับเราก็เป็นสามตัวเรียงเดินหลังไป คู่แข่งมาทรงนี้เราขึ้นไปนะครับ เราจะต่อเลยนะ เราจะตัดเลยนะครับเป็นออกแนวตัดข้าง คู่แข่งก็ตัดข้างเข้ามาเช่นกันนะครับ ขึ้นไปนะครับขึ้นไป พอดีกดดูโปรแกรมบันทึกหน้าจอนะครับก็เลย มีแสงกระพริบนิดหน่อย ขออภัยนะครับ กลัวว่าตัวเองจะลืมบันทึก <laughs> ก็เลยกดดูว่าบันทึกหรือยังนะครับ ใช้โปรแกรมบันทึกหน้าจอ เวลาเล่นออนไลน์นะครับ โอ้โหคู่แข่งเดินดีมากครับ คนนี้ เป๊ะเลย งั้นเราขึ้นไป งั้นเราต้องยันเสมอก่อนนะครับยันเสมอก่อนดีกว่า ยันเสมอไว้ก่อนนะครับ ขอเสมอก่อนก็พอ <laughs> โอ้ดูเหลี่ยมเขาสุดยอดนะครับคนนี้ กินไหมเนี่ย ทำไมเขาหยุดกินล่ะ มันมีข้อความเด้งนี่เองถึงว่ามัน ภาพมันดีเลยนะครับ ไม่ใช่เขาหยุดกินนะแต่โทรศัพท์ระบบโทรศัพท์เราหยุดเพราะว่า มันมีอะไรไม่รู้แจ้งเตือนนะครับ ทำให้มันต้อง หยุดชะงักไปพักหนึ่ง เราก็นึกเข้าใจผิดนึกว่าเขาหยุดเดิน <laughs> ที่จริงไม่ใช่ เอาละเราได้เปรียบอยู่ ไม่มาก เราได้เปรียบตรงที่ว่าเบี้ยตัวที่สองเราอยู่สูงกว่าเบี้ยตัวที่สองของเขานะครับ ส่วนการเข้าฮอตเข้าฮอตแล้วทั้งคู่นะครับ ถ้าเขาขยับสามสิบยี่สิบห้าก็คงเสมอแหละนะครับ ตอนนี้เขากำลังอ่านอยู่ว่า ข้อความมันเด้งขึ้นมานะครับ ขยับสามสิบยี่สิบห้า เราไปนี่ก่อนเตรียมไปฆ่าฮอตนะครับค่อยดูว่า จะชิงไหวชิงพริบอ้าวเขาพลาดนะครับเขาพลาดตรงที่ว่าเขาไม่ได้ดูว่าเราจะฆ่าฮอตได้ เรียบร้อยนะครับ <laughs> มาเล่นดีมาทั้งเกมมาพลาดง่ายๆนะครับ มาพลาดตรงที่ว่าลืมดูว่าผมจะฆ่าฮอตได้ตายเลย โอเคนะครับ โอ้ตายเสียดายแทนนะครับจริงๆเสมอกันนะครับ เอาเป็นว่าเสมอกันแล้วกันแต่คู่แข่งพลาดเนาะ คู่แข่งพลาดง่ายเกินนะครับ พลาดง่ายเกินไปนะครับ พลาดง่ายเกินไป เราแย่ไปนะครับ อ้าวคู่แข่งยอมแพ้ซะงั้นนะครับ สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่สามที่สี่นะครับเมื่อสักครู่เนาะ เจอคู่แข่งกระดานที่หนึ่งที่สองนะครับคู่แข่งคนแรก แก แกเดินพลาดปลายกระดานเกมแรก เกมสองต่อมาแกยอมแพ้นะครับ ทีนี้พอพอเกมที่สามที่สี่เจอแกนะแกไม่เดินเลยนะครับผมก็เลยต้องเดินเกมที่สามที่สี่ใหม่นะครับ ส่วนเกมที่สองนี้ก็ต้องยกยอดไปเลยนะครับว่ามัน เขายอมแพ้นะครับ ก็ยอมแพ้ไป เจอกองโจรด้วย ไปขึ้นไปนะครับ ขึ้นมา ดันขึ้นไป อ๋อเดินดีนะเนี่ยนะ เดินดีนะครับเนี่ย ขึ้นไปเป็นโจรทรงทรงดาวนะครับโจรทรงดาว ก็ตัดเป็นเกมนี้เป็นเกมที่สามที่สี่เลยเนาะเพราะว่า คู่แข่ง แคนเซิลการแข่งขัน เกมที่หนึ่งที่สองแล้วก็เกมที่สามที่สี่ ก่อนหน้านี้นะครับก็คือไม่เดินเลยก็เอา คู่นี้เป็นเกมสามสี่แล้วกันนะครับ ผมก็ตัดวิดีโอไปเลยนะครับ ขึ้นไปครับ ขึ้นไปครับ ขึ้นไป ขวางไว้นะครับอันนี้ก็น่าจะชนะอยู่หรอกเนาะ น่าจะชนะอยู่หรอกนะครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไร หกเป็นหนึ่งก่อนดีกว่า ให้เขาเลือกกินครับ เขากินมานี่เรากินมา เรากินมานี่ กินมาครับ <laughs> กินมายังไงก็แพ้นะครับโอเค ต่อไปเป็นเกมที่สี่ครับ มาเลย
เอาขึ้นเสร็จก่อน เดี๋ยวมันเสียงดัง
โอเคนะครับเกมที่สี่อีกเกมหนึ่ง อยู่ชุดนี้ก็น่าจะสี่เกมก็พอนะครับเพราะว่า ติดธุระ เอาละครับทีนี้ เอาลืมเดินตัวท้ายออกก่อนเนาะ ลืมเดินตัวท้ายออกก่อนงั้นเรายกเป็นสามเหลี่ยมแล้วกัน ลืมเดินตัวนี้นะครับผมลืมเดินตัวห้ามาเก้าออกก่อน ขึ้นไปครับ ขึ้นไป ขึ้นไปกดดันเพื่อจะไปเข้าฮอตนะครับเขาต้องหนีมายิบมาสิบเจ็ด เขาต้องหนีมาสิบเจ็ดสิบเจ็ด อ้าวไม่มานะครับต่อ เล่นต่อเลยนะครับเล่นต่อ ต่อสอง ต่อสองกินไปนะครับ หนีมาแล้ว เจ็ดมาสิบนะครับตัวนี้ก็น่าจะชนะง่ายๆ ขึ้นมานี่ไป หนึ่งมาห้าไป มานี่เราก็ไปเข้าฮอต โอ้ไปเข้าไม่ได้เราต้องไปนี่ก่อน ขวางไว้ก่อน อพอเขาเดินมาสิบเจ็ดแล้วก็ห้าไปเก้าโอเคนะครับสำหรับชุดนี้